สวัสดีค่ะ วันนี้แพรวจะมารีวิวของที่ทำให้แพรวอ้วนเพราะมันเป็นอาหารเย็นนะคะ กินเล่นๆ มาดูอันแรกกันก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะตกใจแพรวเป็นผี กินเข้าไปได้ยังไง นี่ดักแด้ของโปรดแพรวเลย น้องสาวแพรวก็ชอบนะคะอ่ะ นี่อร่อยนะ อันเนี้ยเห็นหน้าตาอย่างนี้อร่อยนะ อร่อย ขอกินด้วยอ่ะ น้องสาวแพรวก็มากินนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันอร่อยมากใส่แม็กกี้ใส่พริกไทยอ่ะ เอาไปกินซะแมวเด็กน้อยและอีกอย่างนึงนะคะที่ อร่อยเหมือนกันก็เป็นกุ้ยช่ายนะคะ พอดีนั่งกินมาบนรถมันก็เลยอยู่นิดเดียว อันนี้เป็นน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวแกะน้ำจิ้มก่อนนะ จะได้อร่อยให้ฟินไปเลย ต้องอย่างนี้แหละ เกมนี้ก็อาจจะมีเสียง รบกวนบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย น้ำจิ้มเขาสูตรเด็ด ชิมกัน กุยช่ายจะเป็นแป้งห่อผักทอดนะคะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มที่เขาทำอยู่ที่บางร้านนะคะ แล้วบางร้านถ้าน้ำจิ้มอร่อยก็จะอร่อย กรอบมากเลย นะคะข้างในจะเป็นผักอย่างนี้เขียวๆ ก็เป็นเมนูสำหรับคนแก่ผักอีกเมนูหนึ่งนะคะ ให้น้องๆคนไหนที่ไม่ชอบกินผักนะคะ ก็ กินไปเลย ถ้าจะแบบ กินเข้าไปได้อร่อยนะคะ จะรีวิวอีกตัวหนึ่งที่แพรผสมมาเลยเมื่อกี้มันเห็น นี่ ตัวอะไรอ่ะ วีวีวีไปเข้าปากคนดีกว่า ว่าอะไรเนี่ยอร่อยจังเลย มันตายแล้วนะคะ กินอีกชิ้นหนึ่งเลย สองสิ่งนี้แหละ ที่ทำให้แพรอ้วน ถ้าไม่กินข้าวเย็นแต่กินพวกนี้ก็ต้องอ้วนสิคำสุดท้ายแล้วนะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย